ลุงพลคนบ้านกกอกครับ เอฟ ซี ทั่วไทยเมืองนอก บ่ลืมคิดถึงเสมอ จากหนุ่มผู้ไทย หัวใจฮักมั่นเพียงเธอ อย่าปล่อยพี่ไทยคอยเก้อ ในคืนลมหนาวพัดมา ลมหนาว พัดมาอีกคราแล้วหนอ คนที่เฝ้ารอ ต้องทนหนาวใจอีกนาน บ่ลืมสัญญา ในคืนที่มีแสงจันทร์ ยังจำค่ำคืนวันนั้น สองเฮานั่งเคียง คู่กัน ลมหนาวพัดมาเห็นบอก เห็นดอกจำปากำลังร่วงหล่น คิดไปก็เหมือนใจคน
นะเสือเอ้ย
อ่าต้นฉบับมาแล้ว
สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับอยู่กับลุงพันธุ์ไทยบ้านนอกเด้อนะครับ
โอ้โหต้นฉบับมาเองแล้ว
เวลาเช้านาที กันนี่ละเสียก่อนสวัสดีเด้อ Good morning จุ๊บๆครับ
นั่น นี่นะฮะ
กว่าจะหาเห็นไหม
ต้นฉบับ
ลิขสิทธิ์แรงนะพี่เสือ
เปิดเพลงให้ฟังแล้ว
เพลงไม่ดังโดนปิดช่องเลยนะพี่เสือ
พี่น้องเลยอย่าว่างซะแน่สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน
ลิขลิขสิทธิ์แรงใช่ไหมช่องนี้
ใช่
เอาละ
เพราะว่าเพลงเขาดังมาก
โอ้ยเปิดดังกันดัง
เพลงเขาดังมากใช่ไหม
ใช่ตอนนี้มันมันหลักร้อยวิวแล้วอ่ะ
จ้า
หลักร้อยวิวแล้วใช่ไหม
อ่าหลักล้าน หลักล้านหลักล้าน
หลักแสนหลักแสน หลักแสนแล้ว
เปิดดังมันก็ดังได้เลยเปิดค่อยมันก็ค่อยนะ
อืม หากว่าหนาวหัวใจ
ว่าหนาวหัวใจอุ้ยหนาวอะไรเลยพี่น้องเลย
ต้องหาคนมาแอบเอง
คนมาแอบ
ตอนนี้ฝนตกนะทุกคนนะหนาวจริงๆนะฮะ เพลงนี้ก็เข้ากับบรรยากาศได้ดีเลยนะครับ
คนบ้านกกอก เอฟ ซี ทั่วไทยเมืองนอก บ่ลืมคิดถึงเสมอ จากหนุ่มผู้ไทย ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องลุงพันธุ์ในบ้านนอกเด้อครับช่องไทยบ้านนอกเด้อพี่น้องเอ๋ย พี่น้องครับ เบิ่งบรรยากาศวันนี้
ฟิวบรรยากาศมันฟิว
พี่น้องอย่าบอกให้เที่ยวพี่น้องเอ๋ย ฝนตกพี่น้องแต่ฝนตกมาเป็นละอองละอองน้อยๆครับพี่น้องเป็นฝอยพี่น้อง อู้หูบึ่งป่าน หน้าหนาวเนาะเสือเนาะ
อืม
เหมือนละอองของ
เหมือนหน้าหนาวละอองฝน
หมอกเลยพี่น้อง ป้าอยากให้พี่น้องเห็นบรรยากาศดิคักกระแท้พี่น้องเลยเวลาผมก็สิเมดแล้วมันสิทันก็เหตุการณ์ที่มัน
<laughs>
โอ้โหพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้ยเหลือจังนาทีมันสิเจ็ดโมงเช้าเลยสิเมดเวลาทำการเลยนะพี่น้องเลย เอาในใดก็แล้วแต่นะครับกำลังฟังอีล่าใครเลือกกดลูกเดียวซะก่อนพี่น้องเลย อืม นี่หรือใจคน ไม่พ้นสัจธรรมดอกนา
อืมอยู่กับท้องให้ท้องนาครับผม
หากบุญหนุนนำพาดมา
มองอื่นฝนตกเปียกพี่น้องอยู่มองนี่ล่ะ
สัญญาคงไม่เป็นมัน
ขอขอบพระคุณคุณพี่สำเนียงนะครับคุณพี่วันมาลีนะครับ
สวัสดีนะท่านผู้ชมทุกท่าน
คุณพี่สมพิษ พี่นุชธวดีนะครับ คุณพี่ทองใบพี่ยาจิตคุณพี่สุนทรีคุณพี่ สุรัชนานะครับขอบคุณหลายๆเด้อเด้อนะครับจากญี่ปุ่นนะครับ คุณพี่แปรพวีนาคุณแม่พี่สมจิตพี่สัญชนีคุณราตรีพี่จันทรีคุณพ่อหลวงครับพี่จันเพ็ญพี่พยอมคุณพี่สุ
ลมหนาว
พี่สกัญญานันท์นะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับพี่
น้อง
คันลาสา อู้มันเป็นบรรยากาศคล้ายกับ
คนที่พักรอ
ปลายฝนต้นหนาวเลยพี่น้องเลย
ต้องทน อีกนา
โอ้ยจังหน่อยกับข้าวเขียว
บ่ลืมสัญญา
เออจังหน่อยก็สิเป็นช่วงออกพรรษาโอ้ยจะกับเข้าเนาะพี่น้องเนาะ
แสงจันทร์
เออมันเป็นบรรยากาศแบบนั้นนะพี่น้อง
ยังจำคำคืน
อย่าบอกใครโอ้ยตกใจนายโพธิมาตั้งแต่เมื่อใดบ้านนี้โอ้ยพี่น้องเอ้ยมามามาไอ้มาอยู่ด้วยกัน
ลมหนาวพัด
ปา โต
จำปากำลังร่วง
ท่านคือเปิดเพลงจนมันถือกับบรรยากาศเนี่ย
ฮะ โอ้ยบรรยากาศขึ้นฮอดลุงพลไอ้เอ้ยเออ
<laughs> คือตอนนี้บรรยากาศคือฝนตกลิน
แมนแมน
แล้วมันไม่ใช่ลินเป็นเม็ด มันลินเป็นฝอย
ครับ ครับลิ้นเป็นฟอยพี่น้องขออนุญาตตากฝนนี่ก่อนจ้ะ
ไม่
สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับผมสวัสดีในช่องของเสือพาไปนายโพธินะครับ พี่น้องอุ้ยอย่าบอกไผ่เซียวพี่น้องเลย
เป็นฝอยมันก็เลยมองไม่เห็น
เออหายห่วงครับอืม หายห่วงแบบไหนมันเป็นฝอยละอองมาเหมือน